พาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมตลาดค้าส่งทุเรียนนะครับ หลายจังหวัดช่วงนี้เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะครับ ทุเรียนทุกสายพันธุ์ขายดีครับสร้างรายได้ให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งรายเก่าและรายใหม่นะครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับทุเรียนจะออกสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดือนก่อนครับ ที่ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผู้ชมที่นั่นเป็นตลาดกลางค้าส่งผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนการค้าขายคึกคักต่อเนื่องมาตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นมาแล้วนะครับ ทุเรียนที่ตลาดกลางแห่งนี้ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยอย่างเช่นหมอนทองชะนี พวงมณี นกกระจิบ และก้านยาว โดยผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกทุเรียนทยอยนำทุเรียนคุณภาพดีส่งตรงจากชาวสวนเลยนะครับ ช่วงต้นฤดูเนี่ยประมาณเมษายนที่ผ่านมาทุเรียนพันธุ์หมอนทองตอนนี้ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 ถึง 130 บาท และพันธุ์ชะนีเนี่ยกิโลกรัมละ 80 ถึง 100 บาท ทางตลาดกลางเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าราคาทุเรียนจะปรับลดลงในเดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ทุเรียนทยอยสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้นครับ ช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนจะเป็นทุเรียนที่มาจากจังหวัดจันทบุรีระยองอุตรดิตถ์และตราดนะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงตุลาคมจะเป็นทุเรียนจากพื้นที่ภาคใต้ครับ คาดว่าตลอดทั้งปีจะมีทุเรียนเข้ามาขายในตลาดกลางเนี่ยไม่ต่ำกว่า 6,000 ถึง 7,000 ตันครับ
คาดว่าปีนี้น่าจะดีครับ เพราะ ผลผลิตจากเกษตรกร น่าจะมีปริมาณมาก
อย่างของปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ทุเรียนเข้าสู่ตลาดนี้อยู่ประมาณสักกี่ตันคะ
ก็ประมาณ6,000 ถึง 7,000 ตันนะ ที่ปริมาณที่เข้ามา
อย่างช่วงนี้ค่ะมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่เข้ามาแล้วอะค่ะ
เพราะตอนนี้ก็จะเป็น หมอนทองชะนีครับ
ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีปริมาณความต้องการสูงนะครับคุณผู้ชมและเป็นที่นิยมจากผู้บริโภคด้วยนะครับ ปัจจุบันมีพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ไปซื้อทุเรียนจากตลาดกลางหรือว่าตลาดค้าส่ง แล้วก็ไปขายต่อตามตลาด และบริเวณริมถนนที่เราคุ้นเคยกันครับ บางรายนำทุเรียนไปปอกเปลือก แล้วนำเนื้อทุเรียนเนี่ยไปแพ็คขายตามน้ำหนักเพื่อความสะดวกของผู้บริโภคนะครับพ่อค้าบางคนเขาบอกว่าเข้าสู่วงการตลาดทุเรียนปีนี้เป็นปีแรกครับ สิ่งสำคัญก็คือเน้นคุณภาพ รสชาติดีและราคาก็ต้องไม่สูงมาก น้ำหนักลูกละ 2 กิโลครึ่งถึง 4 กิโลกรัมเนี่ยเป็นขนาดที่ได้รับความนิยม รวมไปถึงความหลากหลายของสายพันธุ์ให้ลูกค้าได้ทดลองกินด้วย ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองชะนีกระดุมก้านยาวนกกระจิบและพวงมณี ไปฟังพ่อค้าทุเรียนกันครับ
ผมก็จะมาดูตลาดก่อนครับว่าตลาดที่เนี่ยเป็นตลาดบนหรือตลาดแบบไหน ถ้าขายแบบของ พรีเมียมเลยผมอาจจะยังสู้ไม่ได้ผมเลย ตลาดล่างยังไม่มีใครทำแล้วก็ตลาดชั้นกลางยังไม่มีใครทำเช่นรถเล่พ่อค้ามือใหม่ แล้วก็พวกหน้าใหม่ๆที่นักลงทุนวัยรุ่นอะไรเงี้ยฮะผมก็เลยมาทำเป็นตลาด นี้ก็เลยได้ผลครับ ครับ
เห็นบอกว่าราคาค่อนข้างจะย่อมเยาวมันเป็นเพราะอะไรคะทำไมถึงต้องตั้งราคาแบบ
อ๋อเพราะว่าผมจะไม่เน้นไซส์ จะเน้น เนื้อครับขอให้เนื้อแก่และมีคุณภาพ ครับรูปทรงคือ ผมจะไม่ได้ fix เกินไปแต่ถามว่ามีไหมมีครับ แล้วก็จำนวนลงเยอะให้ลูกค้ามีโอกาสได้เลือกทุกรูปแบบครับ ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ตกไซส์สวยอะไรพวกนี้ครับมีหมดครับของผมมันมีตั้งแต่55 บาทจน120ครับแพงสุดคือเบอร์สวยสุด120ครับ
นอกจากสายพันธุ์ทุเรียนหมอนทองแล้วค่ะสายพันธุ์อะไรคะที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมที่ร้าน
ครับ นกกระจิบครับครับนกกระจิบ
มันเด่นยังไงคะสาย
ด้วยเนื้อมัน คือสีมันแบบฉูดฉาดแล้วดูน่าหลงไหลน่าชิมอะครับเห็นแล้วน่าชิมบางคนเขาได้ชิมแล้วเขาก็ติดใจ ครับนอกจากหมอนทองแล้วก็พวงมณีครับพวงมณีผมเอามาเข้ามาที่นี่ก็รายแรกนะครับ ก็ได้รับความนิยมสีของเขาจะสีสดมาก